ไผ่อีกหนึ่งตัวที่นิยมนำไปปลูกนะคะ ตัวนี้ปลูกตามคาเฟ่ตามแนวทางเดิน ตามแนวรั้วหรือว่าปลูกเพื่อกันแนวลมได้ค่ะ ไผ่ตัวนี้ก็คือไผ่ซางหม่นนะคะ ความสูงของไผ่ที่เห็นอยู่นี้เขาสูงอยู่ที่3 เมตรค่ะ อันนี้รากเดินดีนะคะ ต้นพันธุ์แข็งแรงแล้ว ท่านใดสนใจต้นพันธุ์ที่ไปปลูกแล้วได้ร่มเงาเลยก็ตัวนี้ก็น่าสนใจมากเลยค่ะ เป็นไผ่ที่ลำต้นตรงไม่มีหนามนะคะ เวลาที่เขาแทงหน่อออกมาเขาก็จะตรงขึ้นไปเลยค่ะ ไผ่ลำตรงลำสวยลำใหญ่ปลูกใช้ลำปลูกประดับสวยงาม ปลูกเพื่อกินหน่อได้ค่ะ สนใจทักมาพูดคุยได้นะคะ ที่เพจ Facebook สวนธนภัทรสกลนคร แอดไลน์ที่เบอร์โทรศัพท์ 0910515839 ค่ะ